ตอนนี้จัดให้นะครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับนี่ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเก่งมูซาชิครับผมครับนะครับวันนี้นะครับไม่มีอะไรจะพูดมากเลยนะครับนอกจากจะมาบอกคำว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเพื่อนๆต้องจัดแล้วล่ะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับเจ้าคันเบสนะฮะ POSEIDON CORE BEGIN คันนี้นี่ คันที่ผมใช้ประจำนั่นแหละนะครับนี่ตอนนี้จัดให้นะครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับนี่มาดูใกล้ๆว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อนๆจะได้อะไรไปบ้างนะครับนี่เพื่อนๆจะได้ ไกด์ฟูจิไปนะครับได้ไกด์ฟูจิไปนะครับแล้วก็ยังได้เจ้า release ฟูจิด้วยนะครับนี่นะฮะไกด์ฟูจิ release ฟูจินะครับนี่ ส่วนท้ายคันนะครับท้ายคันจะออกแบบมาเป็นโค้งมนแบบนี้นะครับโค้งมนแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับการปักปักเอวนะครับเวลาอัดปลานะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้อ่าที่คาดเอวก็นี่มีบ่านะฮะพร้อมเลยนี่มีบ่านะครับสำหรับที่สวมเอวนะครับนี่ใช้แบบนี้ได้เลยนะออกแบบมาคือครบวงจรหมดแล้วนะครับออกแบบมานะครับแล้วก็มีวงแหวนสีเงินนะครับตัดกับสีดำนะครับออกแบบมาสวยงามนะครับคันนี้คันที่ผมใช้อยู่ประจำเลยนะครับนี่แล้วก็มาดูเจ้าโลโก้นะครับนี่ โลโก้นี่เป็นไงนะฮะเป็นเจ้าโพไซดอนนะครับเป็นสีทองนะครับนี่ Core Begin นะครับคันที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะครับเป็นคัน POSEIDON Core Begin นะครับ พี สี่แปด นะครับ พี สี่แปด นะฮะคันจะเป็นคันยาวห้าฟุตสามนะครับคันยาวห้าฟุตสามนะครับเป็นคันท่อนเดียวนะครับคันนี้จะบอกข้อดีของมันก็คือนะครับการวางไกด์ของเจ้าคัน POSEIDON Core Begin ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาในการวางไกด์เนี่ยออกแบบมาดีเลยแหละดีเลยเพราะว่ารอกที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะมีหลายขนาดอย่างสมมุติเราใช้เจ้า POSEIDON Ocean Force ตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็จะใช้เป็นสามร้อยนะครับถ้าโพสามร้อยก็จะย่อมลงมาแต่เพื่อนๆสังเกตไหมว่านะครับไม่มีรอยของสายเอ็นที่มาพาดโดนเลยนะครับไม่มีรอยสายเอ็นที่มาพาดโดนโฟมเลยเพราะว่าเขาวางไกด์มาในตำแหน่งที่ดีมากนะครับในตำแหน่งที่ดีมากนะครับคันลง action สวยเลยนะครับเดี๋ยวจะมาอัดให้ดูว่า action ที่ลงเนี่ยสวยขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับคันกันนะครับเพราะว่าคันตัวนี้ตอนนี้เหลือแค่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาคันเบสสักคันหนึ่งนะครับแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับแต่ต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าราคาเนี้ยน่าจะอยู่ไม่นานน่าจะหมดนะครับนี่วันนี้เลยเอามาจับกับเจ้านี่ POSEIDON Ocean Force เลยนะครับเบรกหนักๆนะครับเบรกหนักๆเลยนะครับตัวเบ็ดที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็เราจะเลือกใช้เป็นเจ้าคาชิมะนะครับวันนี้ต้องเลือกใช้เป็นเบอร์ใหญ่หน่อยเพราะว่า เจ้าเบรก Ocean Force ตัวเนี้ยเบรกมันหนักนะครับเราต้องใช้ตัวเบ็ดให้มันเหมาะหน่อยนะฮะเราใช้เบอร์สิบเจ็ดเลยนะครับ นี่แล้วก็ สายนะครับสายหน้าสายหน้าเราใช้เป็นนี่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเจ้า V-Power นะครับนี่ V-Power ตัวนี้เลย พี สิบ นะครับต้องเล่นของใหญ่หน่อยเพราะว่าเบรกมันหนักจริงตัวเนี้ยนะครับมาจับคู่กับเจ้าคัน POSEIDON CORE BEGIN ตัวนี้โอ้โห ช่างลงตัวเลยเช่นนี้นะครับเดี๋ยวมาดู action กันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาหาปลากันนะครับเดี๋ยวหาไซส์สวยๆนะครับอัดให้ดูนะครับการบังคับปลาการตีนะครับมาดู action กันเพื่อเพิ่มการตัดสินใจให้เพื่อนๆหน่อยว่าต้องรีบจัดขนาดไหนแต่บอกไว้เลยว่าต้องรีบราคานี้ หมดแน่นอนนะครับโอเคไปไปหาปลาตัวแรกกันดีกว่าขอบคุณครับ รอกตัวนี้ก็เป็นรอกที่ตีดีตัวเลยนะเอ้า ดึงเฉยดึงเฉย มีโอกาสได้ตัวสูงกว่านี้นะครับน่าจะจับจุดเจอง่ายๆฮะรอดูกัน จ้า เบรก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  ดู action นะครับเพื่อนๆ ดู action การลง ขวาตรงนี้ ขวาขวายาวโทษนะครับขวาตัวครับ ปล่อย auto แล้ว โอ้โห บอกเลย เจ้ารอก Poseidon Ocean Force ตัวเนี้ยแม่งตัวทำลายล้างเลยเบรกก็โอ้โหหนักเกินนี่ขนาดว่าขึ้นแค่ครึ่งเดียวอย่างนี้นะ ไปหาตัวต่อไปรู้แล้วนะมันกินตัวเบ็ดเล็กหน่อยนะเมื่อกี้เราใช้เบอร์สิบเจ็ดใช่ไหมคาชิมะเบอร์สิบเจ็ดเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นเจ้าคาชิมะเบอร์สิบสี่ ป๊าบแรกเอาเลยมาตัวต่อไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จะระเบิดอีกไหมเนี่ยโอ้โหขนาดปรับเบรกอ่อนแล้วเนี่ย ดู action สวยๆแบบนี้นะครับ action แบบนี้นะหัดลงนุ่มๆแบบนี้ เบรกเจ้า POSEIDON Ocean Force มัน หนักจริงๆนี่กลัวระเบิดนะเนี่ย เบาหน่อยเบาหน่อย เน้นคัน คันแบบสวยๆแบบนี้ การบังคับปลานะสบายมากนะครับ อ่ะลงมา สวย ทำแบบนี้ นะ เวลาเพื่อนบังคับปลาพยายามตั้งไกด์ให้ตรงนะ ลงแบบนี้ นะ นี่เนี่ย คัน POSEIDON CORE BEGIN นะ สวยกับพี่บึกใช้แบบนี้ โอ้โหอ้วน อ้วนมาก หายใช่ครับ ตัวสวยตัวนี้ตัวสวยเลย ใสสวยมากนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นไงนะครับนี่ นะเจ้าคัน POSEIDON CORE BEGIN นะฮะ action ลงสวยๆนะบังคับปลาง่ายๆเลยคนคันนุ่มๆนะดีดเด้งดีนะครับนี่ ตัวนี้สี่แปดยาวห้าฟุตสามนะจังหวะการตีโอเคเลยยิ่งจับคู่กับเนี่ยเจ้า POSEIDON OCEAN FORCE เข้ากันเข้ากันกับพี่บึกตัว โอ้โห short body short body แบบนี้ ว้า ใสสวย โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับเจ้าคัน POSEIDON CORE BEGIN ตัวนี้นะรีบตัดสินใจนะราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับได้ทั้งไกด์ฟูจิได้ทั้ง resist ฟูจินะครับและ blank ดีๆเหนียวๆแบบนี้นะครับเนี่ยเล่นมาหกปีไม่มีปัญหาอะไรเลยนี่สวยงามอย่างเงี้ยไม่จัดได้ไงต้องจัดแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รีบจัดครับผมขอบอก